ถามเรื่องมิจฉาชีพเรื่องบัตร D2B เนี่ยค่ะเรื่องราวเป็นยังไง
ครับ ก็คือมัน คือบัตรหมดค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็จะมี น้องๆหลายๆคนนะครับหรือแฟนๆ D2B หลายๆคนนะฮะที่ต้องการบัตรมากอะครับแล้วก็ไปซื้อมีการขายบัตรแบบในราคาที่แพงเกินกว่าเหตุนะฮะคือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะในเรื่องของการขายบัตรต่อหรืออะไรแต่ว่า คือบางทีมีเรื่องกรณีแบบโอนเงินให้ก่อนแล้วก็ไม่ได้ของหรือมีการทำบัตรปลอมขึ้นมานะฮะบัตรทั้งบัตรอ่อนและก็บัตรแข็งนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นผมอยากบอกน้องๆหลายท่านนะครับว่า มีหลายคนแล้วนะฮะที่โดนหลอกในเรื่องนี้นะครับก็ อยากให้ระมัดระวังกันนิดนึงอะครับผมนะฮะ
ความเสียหายที่เราได้ยินมานี่มันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะแฟนๆที่
คือเยอะมากครับเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นก็มีนะฮะทั้งแบบขายเพราะว่าเรามีราคาบัตรหลายราคาฮะรวมกับบัตร VIP สมมุติว่าบัตร 4,000 ขายแบบ 15,000 ขาย 16,000 ขายอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราเองเนี่ยเรารู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วในการที่น้องๆหลายๆคน ที่อยากดูมากๆเป็นแฟน D2B มา10 กว่าปีแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ดูร้องไห้การผ่านแบบโพสต์ผ่าน IG หรือ Facebook หรือแฟนเพจของเราบ้างไงฮะเราน่าเสียใจอยู่แล้วเราไม่อยากให้ แฟนๆ D2B แบบโดนเรื่องแบบนี้อีกนะฮะก็อยากให้ระวังกันนิดนึงนะฮะครับ
อันนี้มีแฟนคลับมาบอกพี่แดนใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับถ้าบอกทั้งเราบอกทั้งทีมงานบอกผ่านพี่บีบอกเยอะมากครับทางทั้ง โทรมา เข้าบริษัทนะฮะแล้วก็ ผ่านทาง IG ทางแฟนเพจ
อย่างนี้ทางทีมงานจะมีแบบมาตรการหรืออะไรยังไงได้ไหม
ก็พยายามไล่ตามจับกันอยู่นะฮะว่าเป็นใคร ที่ปล่อยนะสำหรับคนที่ทำแบบนั้นนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ อย่าทำร้ายกันเลยเนาะ
อย่างหน้างานเดี๋ยวจะต้องมีสแกนบัตรแบบเข้มงวดไหมพี่บัตรจริงบัตรปลอมอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีแน่นอนนะฮะแต่ว่า นั่นแหละครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะในเรื่องของการสแกนสิ่งเหล่านี้นะฮะ
มันทำให้เราเซ็งไหมคะเพราะแบบนานๆจะมีคอนเสิร์ตแบบนี้
ก็ มันก็มีแน่นอนอยู่แล้วครับคือเราไม่อยากให้เขาแบบ คนแฟนเพลงของ D2B เสียใจแบบเขาเรียกว่าเสียความรู้สึกรอบสองนะครับคือคอนเสิร์ตมีรอบเดียวแล้วก็เลยเมื่อไม่ ได้ดูนะฮะ แล้วต้องมาเสียกับเรื่องของการสูญเสียเงินอีกเนี่ยฮะเราก็โอ้โหเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ ครับ
ฝากน้องๆให้ระมัดระวังยังไงกัน
ครับก็ฝากน้องๆให้ระมัดระวังนะฮะคือถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีรอบเดียวฮะแต่เราก็ยัง เราก็มีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับไม่ว่างานใดๆหรือผมไม่ทราบว่าทาง RS จะมีของในตัวของ DVD หรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะฮะอย่างน้อยก็ยังได้ชมกันผ่านทาง DVD หรือผมไม่รู้ในปีต่อไปจะมีงานอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าก็ อดทนรออีกนิดนึงครับแต่ผมก็การันตีไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นถึงเมื่อไหร่แต่ว่าอย่างน้อย นี่แหละครับเรามาระวังนิดนึงเท่านั้นเองเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับคุณนะครับ
พี่แดนขออนุญาตถามถึงน้องบ้างแต่ที่เห็นก่อนหน้านี้แบบว่าน้องแบบ
ครับ เป็นไข้เลือดออกครับ คือน้องเขาไป ต่างจังหวัดมาฮะไปเกาะอะครับไปที่เกาะแล้วก็อยู่นานนะครับไปเหมือนไปรีสอร์ทแบบพี่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คงเป็นยุงป่าฮะ กลับมาก็เป็นไข้เลือดออกก็เป็นนานเหมือนกันฮะไข้สูงมากครับ
ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยพี่แดนได้มีแบบไปดู
แต่
ไปเยี่ยมไหมคะ
ไปอะไร
ไปครับก็ไปเยี่ยมครับก็เพราะไข้เขาสูงมากอะครับเสร็จงานดึกๆเราก็ไปอะฮะ ก็ไปดูว่าเป็นน้องเป็นยังไงบ้างแบบหน้าตัวแดงแบบ จะเป็นลมพูดไม่ได้ปากสั่นอะไรเงี้ยหนักมากครับหนักมากจริงๆฮะก็ไปช่วยดูแล
แล้วตอนนี้
ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ มีช่วยเช็ดตัวบ้างฮะแบบเช็ดแขนเช็ดขาเช็ดคออะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วตอน
อืม
ปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลขั้นต้น
แพตตี้มีแบบว่าชมอะไรพี่แดนไหมคะแบบ
ก็เป็นแบบก็บอกเป็นแฟนที่ดีมากเลย
ขอบคุณอะไร
หรือเปล่าเนี่ยหรือเปล่า
ก็เลยเช็ดไม่หยุดเลย
โอ้โห ไม่ครับก็ขอบคุณครับ
ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไง
หายแล้วฮะ
น่ารัก
หายสบายดี
สวยกว่าเดิม
เรามีเตือนอะไรเป็นพิเศษไหมคะในการระมัดระวังไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือน้องเขาระมัดระวังอยู่แล้วฮะน้องเขาแพ้ยุงแพ้อะไรแพ้แมลงแพ้อะไรอยู่แล้วครับเขาก็พยายามดูแลฮะแต่ว่าบางทีก็เจอไม่รู้อะครับของแบบนี้ก็ น้องเขาก็พยายามดูแลดีที่สุดแล้วอะครับอืม
แต่แล้วอย่างนี้จะมีแผนไปเที่ยวไหนอะไรยังไงกันไหมพี่ต่างจังหวัดหลังคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เออ
ก็ คือผมเองเดี๋ยวมีไปต่างประเทศอยู่แล้วฮะตอนประมาณพฤศจิกาไปประมาณ10 กว่าวัน15 วันอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ แต่ว่าถ้าเรื่องไปเที่ยวหมายถึงไปกับน้องเงี้ยใช่ฮะคือผมไม่รับงานช่วงเขาดาวน์ไว้แล้วอ่ะ คือไม่ได้มีงานแน่ๆครับ ก็ standby ไว้ว่าแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือทำอะไรกิจกรรมอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแค่
อย่างน้องมีที่ไหนแบบอยากไปเป็นพิเศษไหมพี่แดนคุยกันหรือยัง
มีชวนน้องไปด้วย
ยังไม่ได้คุยเลยฮะแต่คิดว่าคงไม่มีที่ไหนแบบก็ไปที่ไหนก็ได้มั้งครับ
อืมคือล็อกวันไว้แล้วไหมว่าวันนี้จะแบบพาไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คืออย่างผมล็อกช่วงเขาดาวไว้อะครับอืม
อืม แล้วในส่วนของแพตตี้ได้ล็อกไว้เหมือนพี่แดน
น้องเขาไม่แน่ใจครับเพราะว่าเหมือนเขามีถ่ายละครหรือถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าว่างเมื่อไหร่แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปด้วยกันอย่างน้อยก็เป็นวันที่เราได้พักผ่อนนะครับอืม
พี่แดนจะไปต่างประเทศไป ทำงานหรืออะไรยังไง
ทำงานครับทำหนังสือครับ
เป็น
เขียนหนังสือครับ
เป็นหนังสือของตัวเองเลย
ใช่ครับของเราเองครับ
บอกรายละเอียดได้ไหมว่าเป็นยังไง
ก็เป็นเกี่ยวกับการเดินทางการใช้ชีวิตการ มุมมองต่างๆอะไรเงี้ยครับคือเหมือนกับเป็นเรื่องของการ เติมพลังให้ตัวเอง เขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองให้กำไรชีวิตตัวเองวิธีการต่างๆแล้วทำยังไงให้เราคิดแล้ว เรามีความสุขกับตัวเองได้ครับอืม
คือจะไปเก็บภาพด้วยตัวเองเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงสนใจทำหนังสือเกี่ยวกับ
จบ
ให้กำลังใจคนอื่นด้วยครับแล้วก็ เหมือนเป็นการเราว่ามันเป็นเรื่องของการแนะนำแหละครับคือผม เป็นคนชอบเดินทางชอบ ทำงานทำงานทำงานมาก็จะมีช่วงเวลาที่ให้เวลากับตัวเองเพื่อศึกษาตัวเองเพราะว่าเราเชื่อว่าคนเรา ยังไงต้องมีเวลาที่เราต้องรู้จักตัวเองก่อนที่เราจะไปทำงานร่วมกับคนอื่นถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเราก็ไม่สามารถบริหารคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีช่วงเวลาให้กับตัวเองได้รู้ว่าอ๋อช่วงที่ผ่านมาคุณทำอะไรเป็นยังไงดีไม่ดี work ไม่ work แล้วหลังจากนี้จะเดินหน้าต่อยังไงอะไรเงี้ยครับ
10-15 วันนี้จะไปสักกี่ประเทศ
ไปประเทศเดียวครับ ไปนิวซีแลนด์ครับ
ชื่อหนังสือกำหนดวางแผนอะไรยังไง
อย่างนี้แต่
เห็นหนังสือเล่มนี้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
กุมภาครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ